ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้สายๆ แหน่ มาเบิ่งสวนครับ มื้อนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งต้นฝรั่งกิมจูครับ หมากสีดากิมจูบ้านเฮานี่ครับ ว่าการ ตอนนี้ผมได้ลิดใบมันออกนะ ตัดแต่งกิ่งมันใหม่ เพราะว่าเฮาจะเก็บผลไปพร้อม เก็บมวลมันพร้อม แล้วเฮาก็ตัดแต่งกิ่งไปพร้อมนะครับ ตอนที่แล้วเนี่ยผมจะตัดแต่งกิ่งแล้วก็รูดใบออกครับ รูดใบออกประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วครับ มาเบิ่งว่ามันตอนนี้มันงอกได้หลายปานใด 3 อาทิตย์ที่แล้ว ต้นที่งอกถึงยอดเลยประมาณนี่แหละครับ ประมาณสองสามคู่ใบนะครับ สามคู่ใบ คาดว่าประมาณห้าคู่ใบมันก็จะออกดอกนะครับ นี่ยังเห็นตัวนี้กำลังจะออกดอกอีกรอบนึงละ นี่ประมาณนี้ครับ เป็นหยังเขาจัง นี่ผมลิดใบออกสีเลยครับ ลิดใบออก ต้นมันนี่ครับ ลิดใบออก แล้วมันก็สิงอกมาใหม่นี่ครับ งอกขึ้นมาใหม่ พองอกขึ้นมาแล้วกิ่งนี่มันก็สิเป็นมีดอกออกมาพร้อมเลย แล้วกิ่งข้างปลายนี่ก็จะเริ่มออกเหมือนกันครับ แตกยอดออกมาใหม่ พอเบิดฝรั่งรุ่นนี้ เก็บเบิดฝรั่งรุ่นนี้ก็สิ นั่น แล้วก็ฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ครับ ลิดเกือบเบิดเลยครับ ตัดแต่งกิ่งไปพร้อม เก็บผลเก็บผลิต เก็บลูกมันไปพร้อมครับ มันจะได้ง่าย บ่ต้องได้มาตัดแต่งกิ่งหยังหลายรอบครับ เฮาเฮ็ดไปพร้อมนั่นไปเลย เนี่ยพวกนี้ก็กำลังขึ้นมาครับ งามอยู่ เดี๋ยวพอจักหน่อย พอมันเกิดนั่นขึ้นมาจักหน่อย พอมันสิเริ่มติดดอกมีดอกนะ ผมก็สิเอาอันนั้นมาลงครับ เป็นฉีดฮอร์โมนครับ ฉีดฮอร์โมนนมสด ผสมฮอร์โมนนมสดตามที่คลิปเขาทั่วไปในยูทูบเยอะแยะครับ เอามาพ่นให้มันครับ บำรุงใบบำรุงดอกให้มัน ตอนนี้เก็บยังบ่ทันเบิดครับ เดี๋ยวเหลืออีกประมาณรอบสองรอบก็สิเบิดแล้ว ก็เลยอยากให้มาเบิ่งว่า ผมเฮ็ดวิธีใด ผมเฮ็ดวิธีการลิดใบออกครับ ลิดใบออกนี่มันก็จะเกิดขึ้นมาตามกิ่งตามก้านใบที่มันหลุดออกเบิด มันอาจจะมีแนวทางอื่นก็เยอะแยะครับ วิธีการเฮ็ดวิธีการทำ แต่ผมใส่วิธีการนี้ครับ แล้วก็ตัดแต่งทรงพุ่มไว้ ตัดแต่งกิ่งไว้ครับ เวลาเราเก็บไปพร้อม เพราะว่ามันจะบ่ได้มีเวลาหลายขนาดนั้นครับ เราตัดแต่งทรงไปพร้อม มันนั่นไปพร้อมเลย มันจะได้ง่ายๆ ครับ เราก็ต้องดูแลมันช่วงนี้แหละครับ ช่วงที่ต้องดูแลมัน เวลานั้นมันก็จะสิมีเพลี้ยมีหนอนมา เราก็นั่นนะครับ ใส่นั่นเลย ใส่สารปฏิชีวนะของเขานะครับ สารฉีดพ่นของเขา เอามาฉีดพ่นเพื่อที่บ่ให้มันเพลี้ยมันลงนะครับ มันชอบลงตรงยอดอ่อนๆ จั่งซี้แหละครับ มดครับ มดดำ มดอิหยังที่พาเพลี้ยขึ้นมานะครับ ที่ของผมนะสิใส่แล้ว ผมจะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นไออะไรนะ สารอะไรนะ อันเชื้อราชีวภาพครับ เป็นเชื้อรา มันชื่อว่าหยังบุ ผมจะจำชื่อบ่ได้ มีกระป๋องมันอยู่ ตัวนั้นใช้ดีครับ ฉีดยามมื้อแลง ฉีดยามมื้อแลงแล้วถ้ามันโดนเพลี้ยครับ เพลี้ยแป้ง เพลี้ยหยังเนี่ย บ่กี่มื้อครับ เฮามาสังเกตเบิ่งได้เลยครับ มันสิเหี่ยว เหี่ยว เหี่ยว ค่อยๆ เหี่ยว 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 แล้วมันก็ตาย แห้งตายไปเลยครับ เพลี้ยแป้งดีดีครับตัวนี้ เป็นเชื้อรา เป็นเชื้อรา เขาเรียกว่าเชื้อรา เอ๊ะ ผมจำบ่ได้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาบอก เป็นเชื้อราชีวภาพครับ ตัวนี้ดี ผสมกับน้ำ แล้วก็ผสมสารจับใบจักหน่อย เพราะว่าอยู่ใบมันนี่มันสิมีสารเคลือบใบ สารนั่นเนาะ มันสิมีอันนั้น เฮาต้องใส่สารจับใบ เพราะว่ามันจั่งสิจับใบอยู่ครับ นี่พวกนี้ ถ้าเฮาฉีดธรรมดา ฉีดเฉยๆ มันบ่อยู่ดอกครับ มันไหลออกเบิด เฮาต้องมีสารจับใบครับ ผสมสารจับใบแล้วก็ผสมเชื้อราตัวนั้นแหละครับ ได้ เฮาก็เอามาฉีด ฉีดพ่นมัน ฉีดยามมื้อแลงครับ เพราะว่ามันสิพ้อโตมันยามมื้อแลงหลายกว่า มันก็ ถ้ามันติดโตมันน่ะ รับรองครับ รับรองใช้ได้ ตัวนั้นใช้ได้ดีครับ ลดสารเคมีที่ต้องฉีดนั่นได้ดีเลยครับ เพราะว่าสารเคมีอะ ผมแพ้สารเคมีซุมปฏิชีวนะ ซุมยาฆ่าแมลงครับ ผมแพ้เลย ย่างกายก็บ่ได้ครับ ย่างกายนี่ขี้มูกตันดังเลยครับ ถ้าผู้ใดสวนใดฉีด ผมฮู้ทันทีเลย ถ้าสวนใดฉีดยาปฏิชีวนะนะ ยาเคมีนะ ผมฮู้เลยว่าผมเป็นคนแพ้ครับ ผมก็เลยต้องหันมาใส่ตัวนี้แหละ หันมาใส่เชื้อรา ครับผม มื้อนี้ก็มีเรื่องมาเว้าให้ฟัง มีเรื่องมาให้เบิ่งแค่นี้แหละครับ ตอนนี้เริ่มติดดอกแล้วครับ นี่แป๊บเดียว ตอนนี้ได้จักคู่ใบแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคู่ใบก็เริ่มติดดอกแล้วครับ ถ้าเป็นดอกในลักษณะจั่งซี้ สามอันนี้ ผมจะเด็ดดอกข้างออกนะครับ ให้เหลือแต่อันกลางอันเดียวครับ จะมีสามอันนี่ เหลือไว้แต่อันกลางพอครับ ครับผม มื้อนี้ก็ขอลาแค่นี้นะครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ